ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียน เซียนขาดปัดเด้อพี่น้องเด้อ ครับของเซียนขาดปัดงวดที่ผ่านมากับเขาตะเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะจับคู่หลุดนะครับ ครับมือวันศุกร์นะพี่น้อง วันศุกร์ที่ สิบเก้า กันยายน หกแปด ลาวพัฒนาออก ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด หก สอง ครับเลขล่างก็ออก ศูนย์ แปด เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนขาดปัดงวดที่ผ่านมาพี่น้องสีใดนะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์ที่ สิบเก้า กันยายน สองห้าหกแปด ลาวพัฒนาเซียนขาดปัด บนล่างวิ่งลูดสองกับสามพี่น้อง สองกับสามกับมาสองนะพี่น้องเนาะ ครับเลขมันออกหกสองพี่น้อง สองห้าสองแปดสองสาม ครับจับคู่หลุดเนาะพี่น้อง เอามื้อนี้ก็พอเตรียมพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับกับลาวพัฒนาเซียนขาดปัดนะครับ ครับลาวพัฒนาเซียนขาดปัด ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ครับเจ็ดกับสี่นะครับ ครับจับคู่ได้พี่น้องเด้อ หกเจ็ด หกสี่ หกสองมาอีกแล้วตัวเก่าพี่น้อง ครับบ่ให้หลายหางพี่น้องมีแค่นี้ละสามหาง ครับตัวเน้นพี่น้องเนาะเน้นตัวเก่านี่ หกสี่นำ ตัวเก่าก็ออกได้เด้อพี่น้องเด้อ มาบนแล้วอาจสิมาล่างอีกก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับส่วนเลขสามตัวได้อพี่น้อง ห้าหกสี่ ห้าหกสองนะครับ ครับมักตัวใดก็พิจารณาเบิ่งได้อพี่น้องเด้อ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะเลขบ่หลายหางนะครับ เอา หกเจ็ดมาเก่าได้พี่น้องเด้อหกเจ็ดนะครับเนาะเลข หกเจ็ดเจ็ดหกหกสี่สี่หกหกสองสองหก นะครับ ครับวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ยี่สิบสองกันยายนสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาเซียนขาดปัด บนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับสี่ ขับจับคู่หกเจ็ดหกสี่หกสอง ครับเลขสามตัวกับห้าหกสี่ ห้าหกสองพี่น้องโทรมาบอกนะครับเนาะ ครับลาขาดปัดลาวเนี่ยพี่น้อง เจ็ดกับสี่หกเจ็ดหกสี่หกสองห้าหกสี่ห้าหกสองนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับเอาจะลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม พ่อแต้มขออวยพรให้โชคๆมันๆเด้อพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม